สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ ในเรื่องของการเตรียมตัวสอบภาคขอหรือว่าการเตรียมตัวสอบรับราชการนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง หก เทคนิคนะครับในการเตรียมตัวสอบนะครับ ว่าเราจะเตรียมตัวอย่างไรให้ได้บรรจุไวนะครับ ก่อนอื่นนะครับเรามาดูกันนะครับว่าสอบภาคขอคืออะไรนะครับ สอบภาคขอเนี่ยก็คือการสอบแข่งขันนะครับเพื่อวัดความรู้ความสามารถเฉพาะตำแหน่งนะครับ ซึ่งการสอบข้อเขียนเนี่ยก็จะมีทั้งสอบปรนัยและก็อัตนัยนะครับ บางหน่วยงานเนี่ยไม่ได้ระบุไว้นะครับว่าจะให้สอบแบบไหนนะครับ ซึ่งโดยส่วนมากก็จะเป็นการสอบแบบปรนัยก็คือการแบบตัวเลือกนะครับ มีตัวเลือกให้นะครับ แล้วเราก็อ่านคำอ่านคำถามอ่านโจทย์แล้วก็เลือกนะครับกอไก่ขอไข่นะครับ หรือว่าจะเป็นหนึ่ง สอง สามนะครับ แล้วก็ฝนคำตอบลงไปในกระดาษคำตอบนะครับ แล้วก็แบบที่สองเป็นแบบอัตนัยก็คือการเขียนตอบนะครับ การเขียนคำตอบนะครับ ก็จะมีคำถามปลายเปิดคำถามปลายปิดมาให้ แล้วเราก็เขียนตอบหรือว่าเขียนอธิบายขยายความนะครับ แล้วก็อาจจะมีข้อสอบแบบวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ แล้วก็สรุปผลนะครับ ซึ่งเราก็จะต้องมีเทคนิคการในการเตรียมตัวสอบแบบอัตนัยด้วยนะครับ แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าข้อสอบนั้นนะครับ เป็นข้อสอบแบบปรนัยหรืออัตนัยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราก็ต้องดูที่ประกาศรับสมัครสอบนะครับ ว่าเขามีระบุไว้หรือเปล่า แต่ถ้าเขาไม่ระบุไว้นะครับ เราต้องไปดูข้อสอบเก่า ข้อสอบย้อนหลังนะฮะ ซึ่งอาจจะดูได้จากหาซื้อตามคู่มือเตรียมสอบนะครับ หรือว่าการสอบถามเจ้าหน้าที่ หรือว่าการ สอบถามจากรุ่นพี่ที่เขาเคยสอบบรรจุในตำแหน่งนั้นๆนะครับ ว่าที่ผ่านมาเป็นการสอบแบบไหนนะครับ เราจะได้เตรียมตัวไปได้อย่างถูกต้องนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นข้อสอบแบบอัตนัยและเราไม่ได้ฝึกเขียนไปนะครับ โอกาสที่เราจะทำข้อสอบได้ก็มีได้น้อยมากเลยนะครับ เพราะว่าเราอาจจะตื่นเต้นหรือว่าจำเนื้อหาสาระที่จะไปเขียนตอบไม่ได้นะครับอ่ะต่อมานะครับ เป็นเทคนิคแรกนะครับที่อยากจะแนะนำกันทุกคนนะครับ ก็คือเทคนิคในเรื่องของการเลือกหน่วยงานที่ชอบนะครับ เราจะต้องมีการเลือกหน่วยงานที่เราอยากจะเข้าไปทำงานนะครับ เรามาดูกันนะครับ ลำดับแรกนะครับ เราจะต้องให้ความ ศึกษาค้นคว้านะครับ ว่าหน่วยงานต่างๆ มีบทบาทอำนาจหน้าที่อย่างไร มีภารกิจอะไรบ้าง หรือเราอาจจะดูจากข่าวสารกระแสสังคมนะครับ ว่าในหน่วยงานนั้นๆนะครับ มันมีอะไรบ้างที่น่าสนใจที่อยากจะเข้าไปทำงานหรือว่าไปรับราชการหรือว่าเป็นหน่วยงานที่เราอยากจะเข้าไปทำงานจริงๆนะครับ เช่น บางคนอาจจะชอบนะครับ ในส่วนของภารกิจเกี่ยวกับด้านการแพทย์การสาธารณสุขก็อาจจะเข้า เข้าไปทำงานที่กรมการแพทย์นะครับ หรือว่าบางคนที่ชอบงานด้านการต่างประเทศก็อาจจะสมัครสอบในตำแหน่งในหน่วยงานที่เรียกว่ากระทรวงการต่างประเทศนะครับ แบบนี้เป็นต้นนะซึ่งมีหน่วยงานเยอะแยะมากมายเลย เราจะต้องเข้าไปดูภารกิจดูอำนาจหน้าที่ของเขาว่าเขาทำหน้าที่อะไรบ้างนะครับ สเต็ปที่สองนะครับ เราต่อมานะครับ เป็นเรื่องของการเลือกตำแหน่งที่ใช่นะครับ เราจะต้องมาเลือกนะครับตำแหน่งที่เราอยากจะเข้าไปทำงานนะครับ มีตำแหน่งอะไรบ้างที่เราสนใจนะครับ แล้ววุฒิการศึกษาที่เราจบมาเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปทำงานในตำแหน่งนั้นได้หรือไม่นะครับ เทคนิคในการเลือกนะครับ เราก็มาดูตำแหน่งที่เขาเปิดรับสมัครนะครับ หรือเราอาจจะดูวุฒิการศึกษาของเราก่อนว่าวุฒิแบบนี้เราสามารถที่จะไปสอบตำแหน่งอะไรได้บ้าง หรือตำแหน่งนั้นนะครับเขาเปิดรับในวุฒิอะไรบ้างนะครับ เราก็สามารถที่จะเช็คกันได้หลายช่องทางมากเลยนะครับ ดูก่อนว่าเราอยากจะเข้าไปทำงานในตำแหน่งอะไร เราไปดูลักษณะงานว่าลักษณะงานแบบนั้น เหมาะกับเราไหมตรงกับความต้องการตรงกับความรู้ความสามารถของเราหรือเปล่าแล้วเราก็ไปเลือกนะครับ เลือกในตำแหน่งนั้น เทคนิคในการเลือกนะครับ โดยส่วนมากถ้าเราจบปริญญาตรีเราต้องเลือกตำแหน่งที่เป็นสายงานหลักของหน่วยงานนั้น เพราะโอกาสที่จะพัฒนาโอกาสที่จะก้าวเข้าไปสู่ตำแหน่งระดับสูงก็ย่อมมีมากขึ้นนะครับ หรือว่าตำแหน่งที่ เป็นสายงานที่ มีเส้นทางความก้าวหน้าที่เราสามารถที่จะไปต่อได้ หรือเราสามารถที่จะพัฒนาตนเองต่อไปได้นะครับ หรือถ้าเป็นสายงานทั่วไปเราก็ต้องไปดูว่ามันตรงกับวุฒิของเราหรือเปล่า ตรงกับ ภารกิจสิ่งที่เราอยากจะทำหรือเปล่านะครับ ในส่วนตรงนี้ สเต็ปต่อมานะครับ เราไปดูเรื่องของจำนวนที่รับสมัครนะครับ อัตราว่างนะครับ เราไปดูว่าในหน่วยงานนั้นเขาเปิดรับกี่ตำแหน่งกี่อัตรานะครับ แล้วก็มันโอกาสที่เราจะได้บรรจุมีมากน้อยขนาดไหนนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคนึงนะครับว่าในประกาศรับสมัครสอบเนี่ยนะครับ ก็จะมีในส่วนของ รายละเอียดเขาจะบอกว่า บรรจุกี่อัตรานะครับ ในตำแหน่งนี้นะครับ เปิดรับสมัครนะครับ อย่างเช่น นักวิชาการยุติธรรมปฏิบัติการนะครับ สามอัตรา นิติกรปฏิบัติการ สิบ อัตรานะครับ เจ้าพนักงานราชทัณฑ์ปฏิบัติงาน สามร้อยห้าสิบ อัตรา นั่นหมายความว่าถ้าคุณสามารถสอบติดนะครับ อย่างเช่นกรณีนี้นะครับ ราชทัณฑ์นะฮะ ถ้าคุณติดหนึ่งในสามร้อยห้าสิบ แสดงว่าคุณจะได้บรรจุรอบแรกนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่า เนี่ยครับ ตำแหน่งอื่นนะครับ เราต้องไปดูว่าโอกาสที่เขาเปิดรับสมัครเนี่ยตำแหน่งที่เขาเปิดรับสมัครเนี่ยเรามีโอกาสที่จะสอบได้มากน้อยขนาดไหนนะครับ ถ้าเราติดในลำดับที่ หนึ่งร้อย สองร้อย แต่ถ้ามันเป็นตำแหน่งที่เขาเปิดรับเยอะ โอกาสที่เราจะได้บรรจุก็มีมากนะครับ แล้วโอกาสที่เขาจะเรียกบรรจุอีกก็มีมากเช่นกัน แต่ถ้ามันมีตำแหน่งน้อย หนึ่ง อัตรา สอง อัตรานะครับ ถ้าเราจะบรรจุเราก็ต้องสอบได้ที่หนึ่ง สอบได้ที่สอง เราถึงจะได้บรรจุนะครับ แล้วก็ ถึงแม้ว่าขึ้นบัญชีไว้โอกาสที่เขาจะเรียกไปสอบเนี่ยเรียกไปบรรจุเนี่ยก็มีไม่ค่อยมากนะครับ เพราะว่าอัตรากำลังหรือว่าตำแหน่งที่มันว่างมันมีไม่เยอะนะฮะ ตรงนี้เราก็ต้องดูด้วยว่าก็เป็นปัจจัยหนึ่งในการที่จะตัดสินใจสอบ แล้วก็โอกาสที่เราจะได้บรรจุก็จะมีมากขึ้นนะฮะ สเต็ปต่อมานะฮะการลงมือสมัครสอบและก็กรอกใบสมัครสอบ อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยนะครับถามว่าสำคัญอย่างไร เพราะว่าบางคนดูแล้วแต่ยังไม่ตัดสินใจลังเลใจอยู่นานมากกว่าจะสมัครสอบได้นะครับ บางคนมาสมัครสอบวันสุดท้ายเนี่ยนะครับ คุณจะได้ลำดับที่ไกลมากนะครับลำดับที่ท้ายๆเลยนะฮะถามว่ามันสำคัญอย่างไงนะครับการสมัครสอบเนี่ยนะครับมันสำคัญมากนะครับ เรามาดูตรงนี้นะครับ เพราะว่าตอนที่ขึ้นบัญชีเนี่ยนะครับเขาก็จะเรียงลำดับใช่ไหมครับตามลำดับต่างๆนะครับ อันนี้เราเข้ามาดูในประกาศและสมัครได้เลยเกือบทุกตำแหน่งทุกหน่วยงานก็จะระบุชัดเจนเลยว่าการเรียงลำดับคะแนนเนี่ยเขาจะเรียงลำดับจากคนที่ได้คะแนนมากสุด สมมุติเต็มสองร้อยเราได้หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเขาก็จะเรียงลำดับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด หนึ่งร้อยเก้าสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ มาเรื่อยๆ แต่ถ้าสมมุติว่ามีคนสอบได้หนึ่งร้อยห้าสิบคะแนนเท่ากันเขาก็จะมาดูคะแนนสอบสัมภาษณ์ถ้าใครสัมภาษณ์ได้เยอะกว่าก็จะได้อยู่ในลำดับที่ ที่ใกล้เข้ามานะครับที่จะได้บรรจุนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าคะแนนสัมภาษณ์เท่ากันเขาก็จะไปดูลำดับที่สมัครสอบ สมมุติว่าใครเลขที่ประจำตัวสอบเนี่ยอยู่ลำดับที่หนึ่งลำดับที่สองลำดับที่สิบหรืออะไรเงี้ยก็จะได้ขึ้นก่อนนะครับถ้าคะแนนเท่ากันแสดงว่าเราจะต้องรีบสมัครสอบให้ไวนะครับถ้าเรามั่นใจว่าเราจะสอบตำแหน่งนี้เราต้องรีบสมัครสอบเลยนะครับถามว่าตรงเนี้ยเราจะต้องรีบรีบประมาณไหนสมมุติว่าเขาประกาศรับสมัครสามสิบมกราคมวันที่ยี่สิบเก้าตอนเที่ยงคืนเราต้องเปิดคอมแล้วตั้งนาฬิกาปลุกเตรียมสมัครสอบเที่ยงคืนหนึ่งนาทีเราต้องสมัครสอบแล้วเพราะว่ามันเป็นสมัครสอบออนไลน์ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่เว้นวันหยุดราชการหลายคนเห็นไหมครับเคยมานั่งกรอกใบสมัครสอบตอนเช้าของวันที่สามสิบมกราคมพอสอบแล้วอ้าวทำไมเราไม่ใช่ที่หนึ่งที่สองที่สามที่ลำดับต้นๆเพราะว่าคนที่เขารู้เทคนิคนี้เขาไปสมัครสอบตั้งแต่เที่ยงคืนแล้วตั้งแต่ตีหนึ่งแล้วนะครับโอกาสที่เขาจะได้ลำดับที่ต้นๆนั้นก็มีมากกว่านะครับสมัครแล้วก็ต้องรีบจ่ายเงินนะฮะเราก็จะได้เลขประจำตัวสอบในลำดับต้นๆนะฮะอันนี้ก็เป็นเบื้องต้นในการที่จะไปไปทำให้เราได้ลำดับประจำตัวสอบต้นๆแล้วเราก็ต้องไปเตรียมตัวสอบเพื่อให้สอบได้คะแนนเยอะๆเพื่อที่จะมาขึ้นบัญชีหรือว่าได้บรรจุกันนะครับเนี่ยครับ step ต่อมา step ที่ห้าก็คือในเรื่องของการอ่านหนังสือแล้วก็เตรียมตัวสอบอันนี้เป็นขั้นตอนที่สำคัญสำคัญมากเลยนะครับไม่ว่าเราจะสมัครสอบได้ลำดับที่เท่าไหร่เราเราจะต้องมาเตรียมตัวสอบให้มันได้เตรียมความรู้ให้มันแน่นในการไปสอบนะครับการเตรียมตัวสอบมีแบ่งเป็นสองส่วนก็คือการอ่านหนังสือสอบแล้วก็ฝึกทำข้อสอบการอ่านหนังสือสอบเราจะต้องมีการวางแผนก่อนวางแผนให้ดีว่าเราจะอ่านหนังสืออ่านเรื่องอะไรก่อนหลังอ่านเนื้อหาอะไรบ้างนะครับเทคนิคง่ายๆเลยเราเริ่มจากเรื่องที่เราสนใจก่อนอ่านเรื่องที่สนใจก่อนแล้วก็ฝึกไปตาม อ่านบทต่างๆอ่านเรื่องต่างๆไปเรื่อยๆวางแผนให้ดีๆว่าสัปดาห์ที่หนึ่งอ่านเรื่องอะไรสัปดาห์ที่สองอ่านเรื่องอะไรสมมุติเรามีเวลาอ่านหนึ่งเดือนเตรียมตัวสอบหนึ่งเดือนเราต้องเริ่มก่อนสัปดาห์ที่หนึ่งอ่านเรื่องนี้สัปดาห์ที่สองอ่านเรื่องนี้สัปดาห์ที่สามแล้วก็เผื่อเวลาสำหรับทำข้อสอบด้วยถ้าเป็นข้อเขียนเราต้องฝึกเขียนนะครับถ้าเป็นข้อ ช้อยเราต้องฝึกทำฝึกตัดตัวเลือกฝึกต่างๆเพื่อเช็คความเข้าใจถ้าเราไม่ฝึกทำข้อสอบเราจะไม่รู้เลยว่าสิ่งที่เราเข้าใจนั้นเข้าใจถูกหรือเปล่านะครับถ้าเราเข้าใจไม่ถูกต้องแล้วเราไปทำข้อสอบมันก็จะเข้าใจแบบที่ไม่ถูกต้องไปทำข้อสอบมันก็จะทำให้เราได้คะแนนน้อยหรือได้คะแนนไม่เต็มที่นะครับฉะนั้นเราต้องอ่านหนังสือให้ครบให้ครอบคลุมเนื้อหาที่จะไปสอบแล้วก็ฝึกทำข้อสอบด้วยนะครับ step ต่อไปนะครับเป็นเรื่อง ที่หกเรื่องสุดท้ายแล้วไปสอบเทคนิคนี้สำคัญมากเลยนะครับว่าไปสอบสำคัญอย่างไรบางคนเตรียมตัวมาดีมากอ่านหนังสือสอบมาดีมากแต่ไม่ไปสอบนะฮะเนี่ยคือ โอกาสที่จะได้บรรจุก็คือเป็นศูนย์เลยนะฮะถ้าเราไปสอบโอกาสที่จะได้ก็ ห้าสิบ ห้าสิบ เนาะที่จะผ่านแต่ถ้าเราผ่านแล้วโอกาสที่เราจะได้บรรจุก็มีมากขึ้นฉะนั้นไปสอบดีกว่าไม่ไปสอบนะครับอันนี้นะครับไปสอบแล้วทำไม่ได้ยังดีกว่าไม่ได้ไปสอบนะครับเราจะต้องไปสอบบางคนเตรียมตัวมาเพราะว่าบางตำแหน่งนะครับ สองปีเปิดสอบครั้งหนึ่งบางตำแหน่งนานๆเปิดครั้งหนึ่งคือแบบโอกาสมันมาถึงแล้วเราต้องรีบไขว่คว้าโอกาสที่มีอยู่ตอนนี้ที่เราได้รับแล้วตอนนี้ไปสอบไปทำหน้าที่ของเราให้เสร็จทำหน้าที่ของเราให้เสร็จแล้วผลจะเป็นอย่างไรก็อยู่ที่ การตรวจข้อสอบอยู่ที่คะแนนสอบแล้วเราก็ไปลุ้นว่าเราจะได้ไปบรรจุหรือเปล่านะครับ โอเค โดยสรุปนะฮะหกขั้นตอนหกเทคนิคในการเตรียมตัวสอบรับราชการสอบภาคขอนะครับอันดับแรกเลือกหน่วยงานที่ชอบเราต้องเลือกก่อนว่าเราอยากจะไปสอบหน่วยงานไหน อยากอยู่หน่วยงานที่ใกล้บ้านไหมไกลบ้านหรือหน่วยงานระดับประเทศหน่วยงานระดับชาติองค์การระหว่างประเทศหรือว่าท้องถิ่นเราต้องเลือกสิ่งที่เราชอบก่อนเพราะว่าตรงนี้มันจะมีผลมากเพราะว่าเราจะต้องอยู่ในหน่วยงานนั้นเป็นองค์กรเป็นบ้านของเราหลังที่สองที่เราจะเข้าไปทำงานฉะนั้นเลือกให้ดีเราจะได้ไม่เสียใจทีหลังนะครับสองเลือกตำแหน่งที่ใช่เราชอบตำแหน่งไหนอยากทำงานอะไรอยากทำหน้าที่อะไรเราต้องเข้าไปเลือกในตำแหน่งที่ชอบ ในตำแหน่งที่มันตรงกับลักษณะที่เราต้องการตรงกับคุณวุฒิตรงกับวุฒิการศึกษาของเรานะครับหรือว่าเราอยากจะเข้าไปทำจริงๆเราก็ต้องเลือกเพราะว่าเราจะต้องอยู่ในตำแหน่งนั้นไปตลอดนะครับหรือถ้าบางคนที่ไม่ชอบไปเปลี่ยนตอนท้ายต้องไปย้ายไปโอนมันก็จะมีปัญหาในเรื่องของกระบวนการมันอาจจะช้ามันอาจจะนานมันอาจจะไม่ได้ตามที่เราต้องการฉะนั้นเราต้องเริ่มตั้งแต่วันนี้เริ่มทำให้มันถูกต้องแล้วก็ อันดับที่สาม เทคนิคที่สาม ดูดูอัตราว่างดูจำนวนที่รับสมัครด้วยนะครับ เพราะว่าบางตำแหน่งเราเตรียมตัวมาดีมาก แต่เขาเปิดรับแค่หนึ่งหรือสองตำแหน่งโอกาสที่จะบรรจุมันมีน้อยมากเลยน้อยจริงๆนะครับ เพราะว่าบางตำแหน่งเขาเปิดให้กับคนข้างในสอบ แล้วโอ้โหเราไม่รู้เรื่องเราไปสอบแล้วเราไปเลือกตรงนั้นนะครับ ถึงแม้ว่าได้ที่สองบางทีเขารับแค่ตำแหน่งเดียวแล้ว ไม่มีการแบบไม่มีตำแหน่งว่างเลยนะครับ เราก็จะเสียเวลาเสียโอกาสที่จะบรรจุนะครับ step ที่สี่ในเรื่องของการกรอกใบสมัครลง ตอนนี้มันเป็นการรับสมัครออนไลน์ใช่ไหมครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอย่างที่ได้บอกไปแล้ว เราต้องรีบต้องไวนะครับ เที่ยงคืนปุ๊บสมัครสอบเลยนะฮะสมัครออนไลน์แล้วก็รีบจ่ายเงินเพื่อที่จะได้เลขประจำตัวสอบในระดับต้นๆ เพื่อจะมีผลตอนที่ขึ้นบัญชีแล้วก็เรียกบรรจุ step ที่ห้าอ่านหนังสือเตรียมตัวสอบเราต้องวางแผนดีๆว่า เราจะต้องอ่านหนังสืออาทิตย์หนึ่งเราต้องอ่านกี่เรื่องนะครับคิดเป็นเรื่องไปเลยทำสรุปแผนผังทำเนื้อหาที่เราจะต้องไปสอบให้มันเข้าใจแล้วก็ต้องฝึกทำข้อสอบด้วยนะครับทั้งข้อสอบอาจจะเป็นกากบาทหรืออัตนัยเราต้องฝึกเขียนไปด้วยถ้าเรารู้ว่าตำแหน่งนั้นอ่ะเป็นการสอบอัตนัยเราต้องเขียนนะครับถ้าเราไม่เขียนแล้วเราไปเจอข้อสอบแล้วเราเขียนไม่ออกเขียนไม่เป็นหรือเขียนไม่ทันมันก็จะทำให้เราได้คะแนนน้อยนะครับแล้วเทคนิคสุดท้ายไปสอบอันนี้สำคัญมากนะครับอยากจะให้ทุกคน ไปสอบเพราะว่าเราอ่ะ สมัครสอบแล้วเสียเงินไปแล้วอ่านหนังสือไปแล้วเสียเวลาไปแล้วนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดคือไปสอบโอกาสที่เราจะได้นะครับมีมากมีมากกว่าคนที่ไม่ไปสอบแน่นอนนะครับไม่ว่าเราจะได้คะแนนเท่าไหร่แต่ถ้าเราทำเต็มที่แล้วโอกาสที่เราจะได้บรรจุก็จะมีมากขึ้นอย่าเสียดายอย่าเสียใจแม้แม้ว่าร่างกายของเราจะไม่เอื้ออำนวยแต่สมองของเราหรือว่าบางวันนั้นเจ็บไข้ได้ป่วยแต่ร่างกายของเรายังไปสอบไหวสมองสติปัญญาของเรามีเราต้องไปสอบเพราะว่าโอกาสที่เราจะได้บรรจุแล้วเราบรรจุรับราชการโอกาสมันเปลี่ยนชีวิตของเราไปเลยนะครับดังนั้นก็อยากจะฝากเทคนิคนะครับสำหรับใครที่กำลังเตรียมตัวสอบภาคขอหรือว่ากำลังเตรียมสอบรับราชการนะฮะก็สามารถที่จะนำเทคนิคนี้ไปใช้ได้นะครับใครที่มี ประสบการณ์ดีๆอยากจะมาแลกเปลี่ยนกันก็สามารถที่จะคอมเมนต์หรือว่ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่กดติดตามรับฟังนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับขอบคุณครับ